ก็นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการเตะบอลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับของหมู่บ้านเราอีกแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ คลิปนี้ก็ได้กลับมาแล้วนะครับ ก็หลังจากห่างหายกันไปนานก็จะมีคลิปนี้นะครับมา ให้รับชมกันนะครับ ก็จะเป็นการเตะบอลในหมู่บ้านนะครับ ก็คือการแข่งขันกันนั่นเองนะครับ แต่ว่ามองแล้วมันเหมือนจะแบบว่าไม่ใช่การเตะบอลนะครับ แบบว่าจัดการแข่งขันอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือว่า หมู่บ้านผมเป็นหมู่บ้านที่เล็กนะครับ แล้วก็ เขาก็จัดให้เพราะว่าเด็กๆก็อยากเล่นนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีแบบว่าคนมาดูหรืออะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็มีเงินรางวัลนะครับ ก็ครับคลิปนี้ก็บันทึกไว้นะครับเพราะน้องๆก็อยากจะเอาไว้ดูนะครับ เก็บไว้ชมตอนโตนะครับ ก็ ไปติดตามชมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากไม่ได้เจอกันมานานครับไปรับชมกันเลยครับ
คุณไหมแค่นำ2 เม็ดเนี่ยจะเอายังไงล่ะแบงค์บ้านกลางเรียบ โอ้ยเอ้ย เรียบร้อย
รายชื่อผู้เล่นทีม A ก็จะมีนะครับม่อนนะครับเป็นโกนะครับ แล้วก็แฟงฮะกองหลังแล้วก็นิกับเพลินฮะแล้วก็กองหน้าเป็นนินฮะ แล้วก็ทีม B ฮะ โกเป็นเติ้ลฮะ กองหลังเป็นกรแล้วก็แบงค์กับหยกกองหน้าก็เป็นแบงค์ครับ เพราะว่ามีแค่4คนเท่านั้นฮะสลับกันเล่นฮะไปติดตามชมกันเลยครับ
เพิ่งอัดคลิป เฮ้ย ออกไอ้เพิร์น ไม่3 วิ เล่นเลยดีมาก ดีมาก ออกใครออกไอ้นิน โหยไม่วางบอลดีๆเลยครับผม โอ้โหล็อกสวย ไม่มีการล็อกผิดครับ
เป่าเลยนะ
ครับผม
ล้ำลงไม่มีล้ำหน้าเรา
ขอบคุณครับ
เป่าเลย
ออก ยกได้ เฮ้ยทีมหน้าวัดกับทีมในวัดนะ ในวัดได้ ในกับนอกไง เหลือ12 นาทีอ่ะเพิ่งผ่านไป3 นาทีเองโดนไป1 เม็ด จากลูกยิงน้องนินเรียบร้อย แย่งกันแล้วครับ โอ้ย เรียบร้อย เผื่อมันยิง โอ้แบงค์หลุดเดียว อ่อยเพื่อน โอ้โหเต็มหัว เฮ้ยยก หนึ่ง เข้ามือ โอ้ยยิงทิ้งครับเมื่อกี้ แล้วยก โดนปั่นมาที่มินิตัดเข้ากลางไปให้เน้นเรียบร้อยโอ้ย ยกบังบอลมา มังกรเข้าไปดูมังกรหลอกหนึ่งมังกร หลอกสอง โอ้ยไม่ยิงนะครับไอ้แบงค์ลองยิงดู ยกยิงดู โอ้ย โดนยิงคืนมั่งโอ้ย เดินถึงกับปิวแล้ว
มังกรไม่ฉีกมาทางนี้หรอ
หลอกสวย
ทางนี้มังกรทางนี้
ไม่แฮนไม่แฮนเห็นอยู่
เฮ้ยมันขึ้นไม่ช่วยมันขึ้นกันเลยอ่ะ สองคนนั้นวิ่งขึ้นดิ
เรียบร้อยโอ้ย เรียบร้อยโอ้ย เกือบยิง2 เม็ด ออกไปเข้ากลางนี่ยกมียกมียกมี จะหลอกเองครับ จะหลอกเองโดนหลอกแล้วครับแฟงไปดิ เบอร์12เรียบโอ้โห ไปไม่ถึงฝันนะ ไปไม่ถึงฝันนะโดนหลอกคืนบอลทูหายครับ โอ้โหโดนอัด หลอกไป โดนยกตัวเท่ากันยกบังบอลไว้ ยก โอ้ย ใครเป็นโกเนี่ย เปลี่ยนโกกระทันหันนะ เดี๋ยวละเอาดิเอาดิเอาดิ ก่อนพลิกยิงเลยออกขวาออกขวายิงได้แหมกลับหลังไปก่อนนะ อย่าเปิดนะเปิดรับบอลยากเต็มเปิดรับบอลยากเปิดรับบอลยากเปิดรับบอลยากครับเปิดรับบอลยากครับเปิดรับบอลยากเต็มครับเปิดรับบอลยากเต็มหัวโอ้ยเตือนสติหน่อยครับ เต็มหัว เมื่อวานก็โดนไปเต็มหัว เปิดขึ้นมายกจับบอลกระเด็นไปกองกลาง ยกบังบอลไว้เอาหลังบังอ่ะ โอ้ยเตะโดนกันเนี่ยครับ เรียบร้อย โอ้ยเซฟ โอ้ยเตะโดนกันเนี่ยครับ เรียบร้อย โอ้ยเซฟ โอ้ยสวยจัดนะเยอะ เหลือมา 5-6 นาทีอะ มังกร ส่งยกป้ายมังกรเลย ยิง โอ้โหแฟงเรียบร้อยเสมอโอ้เต็มหู ร้อยเสมอโอ้ ร้อยเสมอ เต็มหัว
ไปหน่อย เล่นหลังก่อนแฟงไปเล่นแฟงไปหน้าเล่นหลังเองนินด้วย
ไม่มีฟาวฟรีคิกเลยว่ะเสียบขากันหน่อยดิ เฮ้ยเสียบขากันหน่อยดิไม่มีฟรีคิกเลย เติ้ลเสียบขาหน่อยไม่มีฟรีคิกเลยเนี่ย <laughs> โอ้จับเตะได้ไงอ่ะ ฟาวจุด2 5อย่างนั้นน่ะได้ เพราะมันไม่ใช่ฟาวเสียบขาดิ ยิงมาแล้วผมไม่ได้เล่นครับ ครับออก ดีเอามาดี1 2ยังโดนเขาอยู่โอ้ยขานั่น แต่ออกไอ้นินต่อไอ้นินหน่อยไอ้นิน ยกโอ้ไอ้ยกมาเตะขายกได้ เตะขาแต่ไม่ออกกันครับไอ้เติ้ลน่ะส่งเลย เรียบร้อย โอ้ย โดนสวนคืนมั่งครับ วางบอลนิ่งๆนะครับเล่นเองแล้วเฮียเอ้ย สูตรไหนวะเนี่ย โอ้ยออกไอ้แฟง เติ้ลตัวอย่างงี้โดนไอ้แฟง โอ้ย ออกหนึ่ง โหสวยจัดเรียบร้อย โอ้ย เปลี่ยนไปลงฝั่งนู้นก็ได้โอ้ยยกจับบอลดีโอ้ยหลอกอีกที เคลียร์ ยกบังบอลดิยก เติ้ลเล่นเองเติ้ลเล่นเองเล่นเอง เล่นเองออกไอ้เติ้ล พี่แฟงเรียบร้อยไหมแฟงโอ้ยสายหวด หวดอะไรวะ หวดมั่งดี โอ้ยเข้ามือผู้รักษาประตู ไปที่ดินจะยิงไหมบวกกันอยู่หลอกมาเติ้ลบังบอลเติ้ลใหญ่กว่าเติ้ลส่งโอ้ย เกิดอาการไหมครับ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยเอานิน นิน นิน เรียบเรียบร้อย ผม เอาเด็กน้อยอยากได้คลิปไฮไลท์ บางบอลตัวใหญ่กว่าบางบอลเรียบร้อยเสมอ โอ้ ยิงหรือตดเนี่ยครับผม มาดูโกกันต่อ โดนสวนคืนบ้าง โอ้ย ก่อนเอาเลยตุ้มเลย เออ ไอ้มีตัวไหมไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ลไหนเติ้ลอ่ะ ยิงโอ้นิดเดียวครับเฉียดประตูนิดเดียวครับ โอ้โห โอ้เฉียดประตูนิดเดียวครับน้องหยกอะใส่ขวาลูกนี้ แต่เหลืออีกเยอะ 4-5 นาทีอะพี่เดาเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ออกไอ้นิน นาทีสุดท้าย จะตีเสมอได้ไหมครับเป็นทางด้านเปาวุฒินตัดบอลมาก่อน มังกรหลอกสองเรียบร้อย 2-0มังกรหลอกสองเรียบร้อย 2-0มังกรหลอกสองเรียบร้อย 2-0ครับนาทีบาปโดน2-0ครับเดี๋ยวไง แก้แค้นนะแป๊บนึงครับกินน้ำ ยังไม่หมดเวลานะ ออกมาเล่นเองครับจากเป็นประตู โอ้ย
การครับเอาน้ำไหมครับ
เอาสปอนเซอร์
ครับ
กินโค้กแล้วมันหวาน
ผมต้องการน้ำตอนนี้ไม่ไหว ถ้าเชิญนะ เอามึงก็เนาะกับกูสิ เนาะ เนาะมึงไม่เนาะกับกู
โอ้โหเล่นกันอยู่ตรงนี้นะครับไม่ต้องไปไหนครับ ล่มดีครับได้ออกอย่างเงี้ยเลยนะครับ
ผมแพ้ไปผมแพ้ได้หมด
ไม่เข้า
แพ้พี่หยก
เขา
มันจะโมงไงมันโมงไม่ได้เมื่อกี้มันเข้าแล้ว
นิน
เฮ้ยประตู
ออกไอแบงค์แต่เหมือนจะโดนไอนินนะแต่ก็เอาไปเถอะ
ฮะ
โอ้ย
เฮ้ยจับดิจับ
เริ่มมีการยิงครับแบงกี้
ให้ผมเป็นประตูนะผมบอกเลยไม่เข้าแน่
ออกแบงค์
โอเค
ได้แค่หนึ่งว่ะ
อย่างเงี้ยหลอกโชว์ด้วย
หลอกไปซ้ายสวยเอาโดนคืนเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ โดนสวนเรียบร้อยลูกที่สองของเขาครับ โดนสวนเรียบร้อยลูกที่สองของเขาครับ ลงแล้วครับโอ้ยออกเลยครับ โอ้3-0 หมดหวังแล้วครับ
ได้ไงวะ
จัดทีมก็รู้แล้วครับ
แต่มองตาก็
เล่นให้เต็มที่
แต่ไอชุนอยู่ฝั่งเองใช่ไหม
ไม่เสียใจที่หลังไอ้บิ๊กพี่
ฟังผม
ไอชุนนั่นเล่นได้อยู่ไอบิ๊ก
ไอ้บิ๊กอยู่ฝั่งนู้น
ไม่มีใครมาเลยล่ะ
ไม่ตอนซ้อมมันมากันเยอะ
พี่เฟรมรู้ไหมทำไมผมถึงไม่อยากลงทีมก่อนรอกรรมการมา
เกือบได้จุดโทษถ้าแฮนเมื่อกี้นะนี่นี่มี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 นี่หลอกสองหลอกสามไอหยกเอาตัดบอลมาออกหยกเฉยเลยฮะโอ้โหตัดบอลออกฮะ
เมื่อกี้พี่เห็นพี่นี่กับพี่แบงค์ทะเลาะกันไหม
ไม่เห็น
แต่พี่ไม่มานะบอกเลยด่ากันเกือบตีกันอะ
ไม่ตีกันหรอก กูหลอกสองออกลายออกลาย
ฟังไหม
ยกค้างไว้ทำแปะอะไรเรา
ฟังไหม ฟังพี่ไหม
อ๋อเฮ้ยไอ้นี่อีกแล้ว แบงค์บังบอลไว้ก่อนตัวบอลเริ่มเลย ไม่บังแล้วไม่บังแล้วหลอกสามแล้วหลอกสามอะไรล่ะครับโดนไปสี่หูดิ เฮ้ยออกไอ้มั่นเห็นดิมองผ่านกล้อง โอ้โหมง มังกร ตีไข่แตกครับผม ตีมง มังกร ตีไข่แตกครับผม เจอสวนครับ3-1ครับ ไม่กินไข่แล้วครับ3-1กินไข่คือศูนย์ไงเองอย่าบังดิ
เข้าเลยมันเข้าไม่เกี่ยว พี่ว่าเป็นโกไม่เข้าอยู่ไหนเขาไม่เกี่ยว อีกคลิปหนึ่งอะที่เพื่อนเข้าไปในป่าแล้วใครแก้ผ้าวะ ที่เล่นน้ำ
เองไปดูด้วยเหรอเองรู้จักขนาดนั้นเหรอ
เออผมดูพี่แบงค์เปิดให้ผมดูอ่ะพี่ชนแขก
ไอ้ยะ เหรอ
เออ
มีนี่สารันเล่นอะไรตรงนั้นสารันจะโดนยิงไหมจะโดนไหมแค่นำ2 เม็ดเนี่ยจะเอายังไงล่ะแบงค์บ้านกลางเรียบ โอ้ยเอ้ย เรียบร้อย มาแบงค์บ้านกลางเรียบ โอ้ยเอ้ย เรียบร้อย มาแล้วครับมาแล้วครับ กุกกิกหน้าประตูครับเป็น ทางด้านของแบงค์ยิงเข้าไปเป็น3-2แบงค์เลสเตอร์ครับ3-2ครับไม่น่าเชื่อฮะโดนเตะขาไปฮะโอ้โห ไม่รู้จะเห็นไฮไลท์ไหมกล้องโคตรมืดเลย
ดีนะ
3-2ครับ ไม่น่าเชื่อครับเปลี่ยนแผนนะ ถือถุงมือมาเล่นบอลเฉยเลยฮะ สรุปใครหลอนเนี่ยครับ เล่นเลยยก โอ้โหเคลียร์ไม่ออกด้วย เรียบร้อยจะโดนนำห่างไหมครับตอนนี้นำอยู่ที่1เรียบร้อย เรียบร้อยจะโดนนำห่างไหมครับตอนนี้นำอยู่ที่1เรียบร้อย โอ้ยแฮตทริกครับ น้องนินแฮตทริกเฉยเลยครับ3-0เอ้ย3 เม็ด เตือนโดนยิงเป็นขนุนเลยครับ โอ้โหหนึ่งเดียว โอ้โห ไอ้นินจัดแฮตทริกไปครับลูกนี้มังกรบางบอลตามที่บอกแล้ว หลอกสองไปไอ้นินจะจัดลูกที่สี่ไหมยกบวกเลยยกบวกไป ยกบวกไม่ไหวแล้วครับนินจะยิงลูกที่สี่แล้วยกออกนิน โอเคยกใจเย็นยกใจเย็นหลอกซ้ายหลอกซ้าย หลอกซ้าย หลอกซ้ายไปไหนแล้วทำไมรีบส่งจังเลยทำไมไม่เลี้ยงหลอกไปก่อนโอ้ เอาเล่นไปดิบังไว้ตัวใหญ่กว่า ตามไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ตามไปดูใกล้ๆกันเลยครับโดนหลอกไอ้นินจะลูกที่สี่แล้ว ยังไงอะ เล่นไปเล่นไปดึงกลับมาก่อน เลี้ยงออกไปเองเลยครับ เตะแบบนี้อีสีลูกหนีนะครับ ยิงไม่หายอีสีเฉยเลย อะไรวะ ชี้พื้นอะ เฮ้ยโดนไหมวะ โดนทีมเสื้อลายมาแล้วครับหลอกสอง หลอกสองแล้วซัดโอ้หาย หาย โดนทีมเสื้อลายมาแล้วครับหลอกสอง หลอกสองแล้ว หายนำห่างครับ5-2ครับ โอ้จะเสมอแล้วอีกลูกเดียวโดนอีกนำห่างอีก2 เม็ดเลยครับเจ็บใจนิดๆนะ โอ้
บอกอยู่ว่าอยากกิน โอ้ยกินพอ
เฮ้ยเดี๋ยวลงไปตีเสมอให้ไหม แป๊บเดียว
ผมว่า
โอ้หกแล้วมั้ง โอ้หกแล้วมั้ง โอ้ โดนไป6ครับ นิ่มกว่าสลามร้านค้าครับ6-2โอ้โหนิ่มแม่นิ่มกว่าโฟมไหม โดนยิงเป็นขี้เลย ไม่น่าเชื่อฮะ แต่จะเสมอ
ฝั่งนี้มีสี่คนไงตอนแรก
6-2
แค่มองตา
เฮ้ยตอนแต่ก่อนที่พี่เล่นโยนไป90นะเว้ยไป93นะเอาสกอร์เดิมที่ปีนั้นน่ะ โอ้ มันมีแรงยิงเนี่ยวะ เฮ้ยเอา93เหมือนเดิม
แล้วมันซะด้วยไง ตอนนี้แหละ
ไอเติ้ลโดนยิงเป็นอันนี้เลยไปดูในคลิปอ่ะ หลอกมาครับโอ้ย6หมดนะบอกออกม่อนออกม่อน ส่งเลย1 2โอ้ยไอหยกอ่ะโอ้ยสองพี่น้องเล่นกันงี้ครับโอ้ออกเลยครับ โอ้ยเมื่อไหร่มันจะยิงได้เนี่ย โอ้ยลูกเดียวเสมอละโดนนำห่างอีก4 เมตร
ลงเลย
เปลี่ยนตัวกับใครดีอะ
เอากับใครดี เต้นเลย
เฮ้ยเอาไอ้แฟงลงเลย
เออแฟนลงไปเลย
เป็น5 คน
เออแฟนลงไปแฟนลงไปเลยแฟนลงไปเลย
หลังให้พี่ไม่เลี้ยงไปนู่นหรอก
เออแฟนลงไปเลย
เล่นเบาๆด้านหลัง
ที่ลงไม่ได้
ลงได้ นำขนาดนั้นแล้วใครไปตีเสมอทันไหนเวลาจะหมดละ ไปไล่ไปพี่เล่นหลังให้ เป็นตัวแย่งหลังให้ก็พอ ออก
ไม่แพ้เลยนะ เราก็จะต่อบอลได้
เออต่อบอลไปเออเปิดไปเรียบ
ไอ้หยกยิงโอ้ยชนคานไปหน่อยเดียวไอ้หยกมึง เฮ้ย
เฮ้ยเบียดบอล เฮ้ยมีการเบียดบอล
ออกไหม
เออดีเล่นไป ออกก็ แล้วก็เอาไปอยู่ทีมเราก็อยู่ทีมเดียวกันไง
เฮ้ยหลบดี
ก็2 แมตช์ไง ทีมนี้ก็แพ้ไปก่อนไง เฮ้ยดีอะทีมกลัวแล้วเนี่ย จบไหมเอาเปล่า
แข่งจบเลยไหมพี่
รอก่อน
พี่แข่งจบเลยไหมเนี่ย
กลัวแล้วเอ้ยเราแข่งแมตช์ต่อไปอ่ะรีบเล่นจบก่อนเดี๋ยวรองเท้ามา
แข่งจบไปเลย พี่แข่งจบเลย โอ้พี่จะเลี้ยงอีกก็ไม่ได้
นี่ เฮ้ยยกสวย เฮ้ยยกสวย เอ้ยยกสวยแบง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  แบงแบงแบง
เอ้ย 6 ต่อ 3 นี่
เริ่มทำได้ไงวะ ยกบอลได้ไงวะ
บอลก็มาเป็นโกลกองหลังได้เนี่ย เฮ้ย หยอกเล่น โอ้ย เฮ้ย ออก เฮ้ย ส่งมาสวยเลย
พี่พิมพ์ก็พิมพ์เสื้อแดง
เฮ้ย เต้นยิง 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 เต้น เอาแฟงยิง แฟง แฟงยิง แฟง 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 โอ้ย